เอาเราก็ต้องสวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนะ นี่ก็นานแล้วนะที่เราไม่ได้มีรายการใหม่เนี่ยงั้นวันนี้พี่ก็ขอเสนอรายการรถถัง Approve ซึ่งเราจะแยกเป็นสองตรานะ Welcome to Art Approve กับต้นสัก Approve ก่อนที่เราจะเริ่มกันก็มาพูดถึงตราต้นสัก Approve กันหน่อยหนึ่งรถถังที่ได้ตรานี้จะต้องมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่สูง เล่นสนุกแล้วก็ไม่ต้องปรับตัวมาก ซึ่งข้อมูลในคลิปนี้จะมาจากประสบการณ์ส่วนตัวจากการใช้งานจริงและการทำคลิป แล้วต้นสักก็รู้สึกว้าวมากๆเลย ที่จับแล้วครั้งแรกรู้สึกเหมือนว่ารถถังคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อกันและกันเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะ รถถังในรายการนี้ที่เรากำลังพูดถึงทุกคัน มีคลิปแยกเป็นของตัวเองไปที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็กดเข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่ถ้าใครพร้อมแล้ว เราก็ไปดูรถถังที่ได้ตราต้นสัก Approve กันเลย เปิดตำนานรถถังต้นสัก Approve กับคันแรกที่ได้ตรานี้ไป พี่ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ ดับเบิลยู แซด หนึ่งพันหนึ่ง อี แอล ซี ที เอ็ม บี ที จากแดนมังกร ที่หน้าตาดูเผินๆอาจชวนให้นึกถึง แซด ที แซด เก้าสิบเก้า เอ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่ารถถังคันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลย เพราะมันมีปืนที่ยาวกว่า และนั่นก็แปลว่ามันมาพร้อมกับอำนาจการยิงที่โหดกว่าด้วยเช่นกัน ในชีวิตจริงแล้วเนี่ยน่าเสียดายมากๆ โครงการ ดับเบิลยู แซด หนึ่งพันหนึ่ง โดนยกเลิกด้วยเหตุผลเรื่องค่าบำรุงรักษา และราคาต่อหน่วยที่แพงเกินไป ทำให้มันไม่ได้เข้าประจำการ แต่ว่าในโลกของ War Thunder ดับเบิลยู แซด หนึ่งพันหนึ่ง อี แอล ซี ที เป็นอสูรกายตัวจริงเสียงจริง สิ่งที่ทำให้เจ้านี่โดดเด่นมากๆเลยก็คือ ปืนหลักที่แรงและไม่ย้อย กล้อง Thermal Gen สาม ทั้ง Gunner และ Commander ระบบ Laser Warning ที่ช่วยให้เอาตัวรอดได้อย่างทันเวลา และนอกเหนือจากนั้นมันยังมี Mobility ที่อยู่ในระดับต้นๆของเกม ทั้งอัตราเร่ง การหมุนตัวถัง การยิงขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง และการเปลี่ยนตำแหน่งที่ฉับไว เป็นสาเหตุที่ทำให้รถถังคันนี้เหมาะกับผู้เล่นสาย roam สายวิ่งอ้อม แม้ว่ามันจะมีจุดอ่อนตรง lower front plate และอัตราการโหลดกระสุนที่ช้าที่ เจ็ดจุดสอง วินาที แต่ว่ามันก็ชดเชยได้ด้วยความคล่องตัวของรถถัง และนี่ก็เป็นเหตุผลที่มันกลายเป็นรถถังคันแรกที่ได้รับตราต้นสัก Approve อย่างสมศักดิ์ศรีนั่นเอง ต่อมาคันที่สองก็คือผู้มาแรงจากตะวันออกกลาง Merkava Mark สี่ เอ็ม เมื่อพูดถึง Merkava Mark สี่ เอ็ม หลายคนก็อาจจะมองว่ามันใหญ่ เทอะทะ และก็ไม่คล่องตัว แต่ในเกมนี้ความเป็นจริงนั้นกลับตรงกันข้าม เพราะเจ้า Merkava คันนี้คล่องแคล่วเกินคาด ถึงแม้ว่าความเร็วสูงสุดนั้นอาจจะไม่ใช่จุดแข็งของมัน แต่อัตราเร่งที่ดีและการหมุนตัวที่ไวทำมันเคลื่อนที่เปลี่ยนทิศทางได้อย่างยอดเยี่ยม แถมมันยังสามารถถอยหลังได้เร็วเท่ากับเดินหน้าอีกด้วย มันเลยเหมาะกับการถอยหลังหนีหรือหามุมยิงใหม่ได้อย่างไม่เสียจังหวะ ระบบอาวุธนี้ก็ถือว่าครบเครื่อง ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรที่สามารถโหลดกระสุนได้ภายใน ห้า วินาทีเมื่ออัพคนเต็ม พร้อมกับกล้อง Thermal Gen สาม ทั้ง Gunner และ Commander ทำให้ค้นหาและล็อกเป้าหมายได้ง่ายมากขึ้น รวมไปถึงระบบ เอ พี เอส และ Laser Warning ก็ช่วยยกระดับอัตราการรอดชีวิตให้ดีขึ้นได้อีกหลายเท่า อีกหนึ่งความโดดเด่นเลยก็คือเกราะป้อมปืนของมันที่หนา บวกกับการวางเครื่องยนต์ไว้ด้านหน้า ซึ่งมันทำหน้าที่บังกระสุนในกรณีที่โดนยิงจากด้านหน้า เพื่อไม่ให้โดนจุดสำคัญได้ การออกแบบนี้ช่วยให้รถมีความทนทานที่สูงขึ้น และก็รอดจากการโดนยิงจุดตายได้บ่อยครั้ง แม้จะมีข้อเสียเล็กน้อยอย่างขนาดรถที่ใหญ่บ้าง จนบางครั้งเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน หรือเสาอากาศที่ดูยึกยือไปเยอะเลยแหละนะ แต่ว่าเมื่อมองภาพรวมแล้วเจ้าเมอร์คราว่า Mark สี่ เอ็ม คือรถถังที่เล่นแล้วมั่นใจในทุกสถานการณ์ และนั่นก็ทำให้มันได้ตราต้นสัก Approve ไปอย่างไม่ต้องสงสัย เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มองหา เอ็ม บี ที ที่ครบเครื่อง และพร้อมรบทุกสถานการณ์ Centauro อาร์ จี โอ Centauro อาร์ จี โอ อาจจะเป็นรถพรีเมียมที่ต้นสักต้องบอกว่าคุ้มเกินราคา เพราะแม้ว่าจะมีสเปคที่ใกล้เคียงกับเจ้า Centauro ในสายวิจัย แต่ว่ามันคือรถล้อยางที่เล่นแล้วรู้สึกสนุกทุกครั้งที่จับพวงมาลัย ความเร็วและความคล่องตัวของมันนั้นอยู่ในระดับที่ดีมากทำให้การเคลื่อนที่วิ่งเปลี่ยนตำแหน่ง หรือหลบหนีศัตรูเป็นไปได้อย่างลื่นไหล และเหมาะสุดๆสำหรับผู้เล่นสายซุ่มยิง และผู้เล่นที่ชอบใช้ความไวเข้าทำเกม อาวุธของมันนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลย เจ้าปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรที่สามารถเจาะเกราะได้สูงสุดถึง ห้าร้อยแปดสิบเก้ามิลลิเมตรที่มุมศูนย์องศา ซึ่งเนี่ยถือว่าสูงมากๆ เมื่อเทียบกับรถล้อยางในประเภทเดียวกัน แถมยังสามารถโหลดกระสุนได้รวดเร็วเพียง ห้า วินาที พร้อมกับกล้อง Thermal Gen สาม ทั้ง Gunner และ Commander ที่ทำให้ช่วยเห็นศัตรูในทุกสภาพแสง นอกจากนี้ยังมีระบบ Laser Warning และปืนกล ห้าสิบ Caliber สำหรับรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้า เช่นการโดนโจมตีจากเฮลิคอปเตอร์ หรือรถถังเบา แน่นอนว่ามันก็มีจุดอ่อนเช่นกัน เช่น ความเร็วในการหมุนป้อมที่ต่ำ และเกราะที่บางมาก จนบางทีโดนทีเดียว วิญญาณอาจจะหลุดไปอยู่ในโรงรถรอเลยนะ แต่ถ้าใครใช้ความคล่องตัวได้ดีในการเล่น Centauro อาร์ จี โอ มันก็จะกลายเป็นรถที่สนุก เร้าใจ และสร้างแรงกดดันให้ศัตรูได้อย่างยอดเยี่ยม จึงไม่แปลกใจเลยที่ว่ามันจะได้รับตราต้นสัก Approve เช่นเดียวกับ สอง คันก่อนหน้านี้ คันนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับผู้เล่นที่ชอบความเร็วสูง และสายลุยแบบล้อยาง มือไว ใจเด็ดสำหรับต้นสัก Approve ก็มีเท่านี้ก่อนนะ ก็เป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนว่าต้นสักเนี่ยจะชอบรถที่มีความคล่องตัวสูงมากๆเลยเนี่ย แต่ว่าสำหรับตรา Welcome to Art Approve ของพี่เนี่ยมันจะต่างไปหน่อยนึง ของพี่เนี่ยจะเน้นรถที่มีความสะใจล้วนๆ ส่วนใหญ่ก็เลยจะเป็นรถมีมซะมากกว่า จะมีคันไหนบ้าง ก็ตามไปดูกันเลยดีกว่า คันแรกเนี่ยจะคล้ายกับ Centauro อาร์ จี โอ ของต้นสักเมื่อกี้นะ แต่ของพี่เนี่ยคือเจ้า Rooikat หนึ่งร้อยห้า ยานเกราะจากแอฟริกาคันนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามสเปค แต่จริงๆแล้วมันก็จะวิ่งเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแหละ ซึ่งมันก็ยังถือว่าเร็วมากๆอยู่ดี ข้อได้เปรียบหลักของ Rooikat หนึ่งร้อยห้า คือความสามารถในการใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ มันสามารถวิ่งเข้าหาที่กำบังเป็นคนแรก และซุ่มรอเหยื่อให้ผ่านเข้ามาในระยะยิงได้แบบชิวๆ นอกจากนี้ Rooikat หนึ่งร้อยห้า มีการอัปเกรดปืนใหญ่จาก เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร เป็น หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร นี่คิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งหมายถึงว่ากระสุนที่ใหญ่ขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ปืนใหญ่ จี ที เจ็ด ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ลำกล้องเกลียวนี้มีความแม่นยำที่สูง สามารถยิงโดนเป้าหมายได้แม้ห่างออกไปกว่า สามพัน เมตร นอกจากนี้ Rooikat หนึ่งร้อยห้า ยังติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อน ซึ่งช่วยมันสามารถมองเห็นศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดเลยก็คือ มันแทบจะไม่มีเกราะป้องกันเลย ส่วนที่หนาที่สุดของรถถังคันงามนี้อยู่ที่บริเวณลำกล้องปืนใหญ่ที่มีความหนาเพียง สี่สิบ มิลลิเมตร ด้านหน้ามีเกราะ สามสิบ มิลลิเมตร และด้านข้าง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร โหน้ำตาจะไหลแม่งเอ้ย ซึ่งหมายความว่าแม้แต่กระสุนจากปืน ห้าสิบ caliber ก็สามารถเจาะเกราะรถถังคันนี้ได้ ปืนของมันที่รุนแรงนี้แลกมาด้วยอัตราการโหลดกระสุนที่ช้าทำให้การรอโหลดยิงซ้ำเพื่อจัดการศัตรูนั้นเป็นช่วงเวลาที่อันตรายอย่างมากสำหรับรถถังคันนี้ และถึงแม้มันจะเร็วแค่ไหนก็ตาม แต่ด้วยตัวถังรถที่ยาว การหมุนตัวก็เลยแย่ไปด้วยนั่นเอง แต่ถ้าเราใช้จุดแข็งจากรถถังคันนี้ได้อย่างถูกต้อง วิ่งไปเรื่อยๆ โจมตีศัตรูในจุดที่คาดไม่ถึง และก็เปลี่ยนตำแหน่งก่อนที่จะมีใครรู้ตัว ทุกคนก็จะเข้าใจว่าทำไมมันถึงได้ตรา Welcome to Art Approve ไปนั่นเอง คันสุดท้ายของวันนี้ก็คือเจ้ารถถังเอเลี่ยนสุดแพงเวอร์ เจ้า Object สองเจ็ดเก้า นั่นเอง Object สองเจ็ดเก้า มีน้อยคนนักที่จะเคยลิ้มลองรถถังคันนี้ แต่ว่าถ้าใครได้ชิมไปแล้วครั้งหนึ่ง ทุกคนก็จะโหยหาความรู้สึกนั้นอีกครั้งอย่างเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นรถถังที่มีรูปร่างประหลาดและสูงใหญ่ทำให้ดูสะดุดตาเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีความคล่องตัวที่สูงจนน่าตกใจ เกราะของมันนั้นทำมุมอย่างมากและมีความหนา แล้วก็ต้องขอบคุณความหายากของมันนี่แหละทำให้บางครั้งมีผู้เล่นที่ไม่รู้จุดอ่อนของเจ้ารถถังคันนี้ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่อย่างปลอดภัย ปืนของมันนั้นเป็นปืนที่มีเอกลักษณ์อย่างมาก ปืน หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรที่โหลดไว มีความแม่นยำที่สูง พร้อมกับ stabilizer ยากนักที่จะมีศัตรูที่จะรอดหลังจากโดนเจาะด้วยปืนนี้ รถถังคันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบ Heavy Tank เป็นอย่างมาก กดดันศัตรูและบังคับให้พวกเขาต้องถอนกำลัง หรือจะได้แบบซุ่มยิงจากแนวหลังด้วยปืนแม่นๆ หรือจะใช้เกราะดันลุยแนวหน้า ก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจ ข้อเสียของมันเลยก็คือ มันทำให้เรามั่นใจจนเกินไป บางครั้งเราก็ลืมไปว่า คันนี้ไม่ได้เป็นอมตะ เกราะของเจ้า Object สองเจ็ดเก้า นั้นแพ้กระสุน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และถึงมันจะโหลดเร็วแค่ไหน มันก็ไม่ได้เร็วพอที่จะให้ต่อสู้กับรถถังหลายๆคันพร้อมกัน เพราะป้อมปืนของมันนั้นก็ยังหมุนช้าอีกด้วย แต่นั่นก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับข้อดีของมัน ถ้าใครชอบรถถังสายโหด ยิงทีเดียวดับ ยิงไว แล้วพลิกเกมได้ในช็อตเดียว Object สองเจ็ดเก้า คือเพชรเม็ดงามใน บี อาร์ เก้าจุดศูนย์ ที่ไม่ควรมองข้าม บุกก็ได้ ซุ่มก็โหด แค่รู้จังหวะใช้มันให้เป็น มันก็จะกลายเป็นเทพแห่งสนามรบ ทำให้มันเป็นรถถังอีกคันหนึ่งที่ได้ตรา Welcome to Art Approve ไปยังไงล่ะ ก็เป็นไงบ้างกับคลิปในวันนี้ ชอบคันไหนก็ไปดูคลิปเต็มกันได้นะ แล้วรถถัง Welcome to Art Approve เนี่ยก็ยังมีอีกหลายคันเลย แต่สำหรับวันนี้เวลาของพี่ก็ได้หมดลงแล้ว พี่ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย